วัสดีค่ะ วันนี้ป้าแบมพามาเที่ยวงานแฟร์นะคะ Gift Fair 27 พฤศจิกาถึงวันที่ 7 ธันวานะคะ ที่ศูนย์อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เสื้อผ้าราคาถูกๆนะคะ มาถึงวันที่ Gift Fair นี่จะไปวันที่ 27 พฤศจิกาถึง 6 ธันวานะคะ เสื้อผ้าราคาถูกมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสินค้าราคาถูกนะคะ สินค้าราคาถูก เรามาดูเสื้อผ้าเด็กๆกันน่ารักนะคะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ สินค้าใหม่จากโรงงานเลยนะคะ เสื้อผ้านะคะ ตัวละ100 บาท สินค้าใหม่นะคะ สินค้าใหม่ราคาถูกนะคะ เดี๋ยวแม่เดินเข้าไปในห้องก่อน สินค้าราคาถูกนะคะ นี่เป็นสินค้าราคาถูกนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ เที่ยว งานแฟร์นะคะ ศูนย์อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวยๆนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ เที่ยวกันนะคะเที่ยวกัน เสื้อผ้าสวยๆนะคะ
ก็แค่นั้นเอง มากนะครับไม่อยู่กันได้ไอ้ของยอนี่เขามีคนละครึ่งด้วยใช่ไหมอยากมีไหมไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจมีเปล่านะแต่ของมาไทยมีเนาะ
ค่ะ จริงๆส่วนใหญ่หลายๆบูธที่นี่เนี่ยคนเข้าวงการ
เที่ยวกันนะคะ
เยอะนะเยอะเยอะ ใช่ส่วนใหญ่นะครับ
สินค้าคนละครึ่งนะคะ
ยำแหนมยำแหนมนะ
สวยงามนะคะ
ก็นี้จะเป็นหนึ่งจุดเหมือนกันที่มากันทุกงานนะนี่ไงนะฮะ
สวยงามมากๆ
ยำแหนมคลุกนะสุชาดา ยำแหนมคลุกนะนอกจากงานเลี้ยงด้วยมีงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
สอบถามได้นะครับเนาะเข้าไปที่ Facebook จอร์จพิจิตร
โอ้
ชื่อว่าจอร์จพิจิตรนะ Facebook นะ
จอร์จพิจิตรนะคะสะกดไม่ถูกต้องไปดูที่ร้าน
ไปดูที่ร้านว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่าสุชาดา
ขนมใส่ไส้มะพร้าวอ่อนนะครับ ที่ส่งมาให้ดู M27 นะครับไปดูกันได้กันแล้วกัน
อย่าง
บูธ M27 นะคะแล้วก็มี
เสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะ
นะ
ในส่วนของ
มาเที่ยวกันนะคะ
ขอบพระคุณ
ซ่อนของขาย
ของคุณแม่ด้วย
อ๋อ คุณแม่พิมพาแอนซังแม่พิมพานะ
เสื้อนะคะ
ค่ะ
ฝากแมสนะฮะที่ปิดหน้ากากที่ปิดหน้ามาให้ที่ปิดหน้ากากปิดหน้าเรียกว่าอะไรอ่ะแมสนั่นแหละนะฮะ
เป็นโครงการคนละครึ่งนะคะ
หน้ากากอนามัย
ใช่นะกันไหมอันนี้เป็นผ้าจากประเทศนะ
มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
อินเดีย
คือผ้ามันนิ่มมากจริง
นิ่มสบายมาก
คือเราจับด้วยว่าเนี่ยคือผ้า
เดี๋ยวใส่ถอดเลยทีนี้
คือถอดเลย
3 วันแล้วเอาลืมถอดแมส
เอาเลย มันนิ่มเกิน จริงๆมันนิ่มเกินจริงๆนะแต่ให้ดูว่าผ้าอินเดียเป็นไงนะข้างหน้าเนี่ยผ้าน่าจะเป็นเนื้อแบบเดียวกันนะคิดว่านะ
ค่ะ อ่ะใช่อุ้ยนุ่มจริง
นุ่มนะไปลองสัมผัสได้ยัง
ถ้าขนาดแมสยังใส่สบายขนาดนี้คือถ้าเป็น
นี่นะคะสกัดเขียง
ผ้า
เสื้อผ้า
แต่ยังไงจะแค่ไหนเนาะคือน่าจะเป็นผ้าเนื้อเดียวกันนะฮะที่คุณพาซันนะครับทุกคน
ค่ะ
ขายทุกอย่างเลยนะคะ
ส่งมาให้นะครับ
สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ
ผ้าสวยๆนะ อะไรอีกไหมเมื่อกี้หลายอย่างเราจะผ่านตรงนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้ได้เก็บแล้วมั้ง
ตุ้มห
นะฮะ
ไกลูแล้ว
เราไปส่งการห่อของขวัญนะปีนี้เป็นบูธพิเศษทุกปีจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะการสอน
เสื้อผ้านะคะ ตัวละ 150 บาทสวยๆนะคะ
ทำงานฝีมือ
ดูพัฒนาฝีมือในงานที่นะใช่ไหม
สวยงามมากๆเลย
ใช่ไหมฮะแต่ปีนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็จัดเป็นในส่วนของนี้ไปกันแล้วกันนะ
ค่ะห่อของขวัญ
วันแรก ที่มาก็ว่าของขายเลยไอ้กล่องวิดีโอกล่องสินค้าเต็มไปดู
ว่าสร้าง
ว่าสร้างนะที่เข้าใจว่าเขาขายเบียร์หรือเปล่ากล่องเต็มเลยร่วมกับออฟเปิดเนาะกล่องเปล่านะฮะก็ถือว่าเขามีการเรียกว่าของฝากเองด้านหน้าคุณพี่เมื่อกี้นะฮะ ที่อ่อนคนได้ใช่ไหมนะ
นี่ของมาแฟนใหม่เนี่ยของดูของแม่บ้าน
ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาในทั้งหมด 9ที่ใช่ไหมคะคุณพี่10โอ้
เที่ยวกันนะคะ
โอ้โห
โห เยอะมาก
เยอะมากเลยนะฮะ
พี่ทางแล้วพี่ทางดูตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่นะคุณพี่เขาบอกว่างานผ้าด้น
งานแฟร์นะคะงานแฟร์
อ๋อ
ผ้าด้นก็คือแบบเขาปักมืออะเนาะไม่ใช่เขียนปักมือนะคะ
อืม เรียกว่าเกี่ยวปากคุณแน่
มากมาย
งานเย็บมือ
อย่างนี้
แล้วดูลวดลายแต่ละลวดลายคือลวดลายชิ้น
มีคนละครึ่งด้วยนะคะ สินค้าเยอะแยะซีฟู้ดนะคะ
ไม่เหมือนกัน ไม่ได้แล้วคือมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ของกินเยอะแยะนะคะ
ไม่ เรื่องจากสวยงามแต่ มันไม่ไงที่
แวะมาเที่ยวกันนะคะที่เชียงใหม่นะคะ
ว่าจะเป็น
โอเคให้ดู
ผมแค่นะครับที่ไปซื้อ
อยากจะได้อันนี้เป็น
เป็นอุทาหรณ์ของคนที่จัดงานเราว่าไป
ค่ะ มีไอติมกระโล่งด้วยนะคะไอติมกระโล่งทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะไอติมกระโล่ง
ตรงว่า ไปดูอีกทีหนึ่งไม่มีแล้วครับ
เที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ
เหมาแล้วจ้า
ช่วงนี้
ไม่ถามแล้วแสดงว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในงานนะคะอยากจะ
ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแบมนะคะ
ซื้อสินค้าชิ้นไหนนะแนะนำเลยเจอปุ๊บถูกใจซื้อไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
ป้าแบม kasira นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คิดว่าอุ้ยคุณพี่